สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะอ้ำมาอยู่ที่ไหนเอ่ยนะคะอ้ำมาอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ เราก็จะมาเดินซื้อของนะคะสำหรับวันนี้นะคะอ้ำก็ มาเจอมุมน่ารักนะคะ สวยๆงามๆนะคะ ก็จะนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ตามอ้ำมาดูชมนะคะว่ามีอะไรมาฝากเพื่อนๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ตามมาตามมาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้อ้ำนะคะพาเพื่อนๆนะคะมาดูชมนะคะ มุมจัดดอกไม้สวยๆงามๆนะคะนำมาฝากนะคะสำหรับ วันนี้นะคะ เดี๋ยวตามอ้ำมาดูชมนะคะว่ามี ดอกไม้นะคะ นานาชนิดนะคะอะไรบ้างนะคะ ก็จะสวยๆงามๆนะคะ หลายๆหลากสีสันเลยนะคะ แต่ว่าต้นอะไรดอกอะไรนะคะ ก็เพื่อนๆนะคะ ก็ดูเอานะคะ เพราะอ้ำก็ไม่รู้จักนะคะ นี่นะคะ ค่ะ ก็จัดด้วยความสวยงามนะคะ ตอนนี้อ้ำมาอยู่ที่นะคะฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ แล้วก็ พามาดูชมนะคะ ก็มุมจัดดอกไม้นะคะ สวยๆงามๆนะคะ ก็ สาวๆนะคะ ก็จะชอบนะคะ นี่นะคะ มีต้นอะไรบ้างก็ สวยงามนะคะ แต่อ้ำก็ไม่รู้จักนะคะ ดูนะคะว่า ต้นอะไรบ้างนะคะ เพราะว่า มีหลากหลายชนิดเลยนะคะ ต้นไม้นะคะ แล้วก็ดอกไม้นะคะ สวยงามนะคะ มีที่รู้จักก็มีดอกกุหลาบนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นมุมนะคะ สวยงามสวยงามนะคะ อันนี้นะคะก็ เก็บนะคะ ภาพสวยงามนะคะ มาฝากเพื่อนๆนะคะ มุมดอกไม้นะคะ นี่นะคะ ก็ถ้ามีเวลานะคะ ลองมาเดินดูชมนะคะ ก็เขาก็จัดไว้ ด้วยความสวยงามนะคะ สวยๆงามๆนะคะ มาเดินนะคะ ก็มาดู พักผ่อนนะคะ มาดูนะคะ ความสวยงามของ ดอกไม้นานาพันธุ์นะคะ ค่ะ ตอนนี้อ้ำก็มา เดินอยู่คนเดียวนะคะ ตอนนี้นะ เพื่อนๆท่านใดว่างนะคะ ก็มา เดินเป็นเพื่อนอ้ำได้นะคะ ดอกไม้นะคะ สวยๆงามๆนะคะ อันนี้เรียกว่าดอกอะไรเอ่ยนะคะ อ้ำก็ เรียกไม่ถูกนะคะ แต่ว่ารู้ว่าสวยงามมากๆนะคะ สีสันสวยงามนะคะ มีหลากหลายสีเลยนะคะ เพื่อนๆก็ดู ชมนะคะ อ้ำก็เก็บภาพนะคะ ดอกไม้สวยๆงามๆนะคะ มาฝากนะคะ อันนี้ก็สาวๆก็จะชอบนะคะ เพราะว่าสีสันสวยงามมากๆนะคะ ค่ะ ก็ เป็นคลิปนะคะ สวยงามสวยงามนะคะ ก็ มุมดอกไม้นะคะ ก็สวยงามนะคะ ว่างๆก็ลองมาเดินดูชมนะคะ แบบนี้นะคะ ค่ะ ก็ คลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปน่ารักๆนะคะ นำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ค่ะ ก็ในวันหยุดวันนี้นะคะ ก็ไม่ว่าเพื่อนๆอยู่ที่ไหนนะคะ ก็ขอให้ มีความสุขมากๆนะคะ เป็นคลิปสั้นๆที่อ้ำนำมาฝากนะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็ขอให้ ทุกๆท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ก็มีความสุขกับวันหยุดนะคะ ก็อยากบอกว่ารักๆนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็บายบายค่ะ รักๆนะคะ